ออกฟื้นฟูพลังชีวิตนี่ครับ
There's one they fear.
เอาเป็นกันเวทเลยครับ
I'm on my way.
เสื้อกันเวท
Is Dovahkiin,
โอเค
Dragonborn.
โดน ฆ่าไปหนึ่งสองวะไอ้ฆ่าสองวะตามตาม ทีม ทีมหายไปไหน โอ้ทีม ทีมหายไปไหนอะ ฮัลโหล กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกม อาร์ วี กันนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะมา เล่นแทงกันนะครับผม มา คลิปนี้เราจะมาสอนให้ คนที่อยากเล่นแทงเก่งๆนะครับแต่ผมจะมา บอกว่าขั้นตอนการยืน จะเป็นยังไงนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นโลมนะครับแทงโลมนะครับ เดี๋ยวผมแทงเองนะครับแต่ผมขอ ขอเพื่อนก่อน ไหนนะ โอเค <laughs> ไหนวะเนี่ย จะเล่น support นะโอเคครับ
Your team's turn to ban.
เดี๋ยวผมจะยืนคุมเองนะครับ
Opponent's turn to ban.
เออโอเคนะครับมีคนฟาร์มแทนเราแล้ว <laughs> เขาสงสัยเขาจะเอาลิงมานะครับ <coughs> เสียงเบาไหมอันนี้เสียงไม่เบานะผมเปิดแรง <laughs> เสียงเกมอาจจะเบานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเป็น เดี๋ยวผมจะเอาไหนวะ
It's your turn
<laughs> เออเดี๋ยวผมจะแบนก่อนนะครับ เออ คีร่าคีร่าไม่มีโอเค แบนคีร่านะครับ เอาแล้วตัวใหม่ล่ะ โอ้เรียบร้อย <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะครับถ้าเราเล่นแทงนะครับ อย่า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 คืออะไร อะไรวะอย่าอย่ามันคืออะไรวะเพื่อน
Your team's turn to pick.
<laughs> เป็นตีที่ไฟอย่าอย่าจะเลือกผมก่อน ไมโอวะ เดี๋ยวผมจะเอา แทงมา ผมจะเอาเทนมานะครับ โอเค การ เดี๋ยวผมจะสอนการยืนนะครับ เดี๋ยวให้ เอาให้เขาเอาอลิสมารวมก็ได้ เอาอลิส มันอลิสเออจะทำไมวะมันไม่มีเอส <laughs> เอาอลิสมารวม มารวมให้หน่อยครับ
Your team's turn to pick.
โอเคอลิสมาโลมให้เรานะครับ โอเคถือก็ถือว่า ก็ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> อืมอลิสนะครับให้อลิสมาอันตีให้นะครับ ฟาร์มไหม อะไรวะ ดูนะผมว่าผมว่ามันเอาแรดเนาะ จะกี่เปอร์เซ็นต์เนาะเพราะว่าน่าจะเอาแรด แล้วไม่เอาแรดนะเอามากังก้าวะเฮ้ยมากังก้าวะ <laughs> ทุกครั้งที่มันเล่นกับผมนะครับไอเน็ตคิกเนี่ย มันจะเอาแต่แรดเนี่ยนะครับไอ้นี่ก็ให้ผมให้แต่ผมแบกอ่ะผมฟาร์มอ่ะให้แต่ผมแบกนะ <laughs> ฮะ บัตเตอร์ไฟ อะไรวะเนี่ยให้ผม roam เหรอ <laughs> เอ้ยผมผม roam ก็ได้
Your team's turn to pick.
ลิงมามึงเล่นไม่ได้นะเพื่อนเท่าลิงมา ถ้านายเอาลิงมานี้นายเล่นยากนะเว้ย เอา จะเอาฟอร์เรนมาฟาร์มเหรอ เฮ้ย งั้นให้ก็เอาไปเพื่อน ลิงเล่นยากจริงๆ แต่ถ้านายจะเล่นก็ไม่เป็นไรก็พอได้อยู่ เออ <laughs> เดี๋ยวผมขอดู รูน รูนยังไงก็จัดเลยครับรูน เขาเป็น ถ้าผมไม่เปลี่ยน ผมไม่เล่นครับ เอาเลยเอาเลย
Ten seconds remaining.
เอา เอาเลยเอาเลย เล่นยาก <laughs> ตอนนี้ลิงเล่นยากมากเลยนะครับ ผมขอพูดตรงนี้เลยว่า ลิง เล่นยากมาก <laughs> จะเอามาล้วงยังไงเนี่ยเพื่อน เลอ
Welcome to Arena of Valor.
มา มา ตอนนี้
Prepare to engage.
โอเค เดี๋ยวเราจะอัพ skill หนึ่งนะครับ ผมลบเอง
I'm on my way.
ผมลงเองครับ เดี๋ยวปักเนี่ย ลิง เล่นยาก <laughs> ตอนนี้ลิงเล่นยาก มากเลยนะครับ
Victory draws near.
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวผมดูนี่ก่อน อะไรวะนี่ โอเค บนโดนแล้วว่ะ เดี๋ยวผมต้องรีบขึ้นไปบนนะครับ เพื่อนผมกำลังวิ่งไป
I'm coming to help.
I'm on my way.
ตอนนี้มีใครเห็นผมไหม ตอนนี้ยังไม่มีใครเห็นผมเลยนะครับ
Behind me!
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน มึงใจเย็นไอ้ที่
First blood.
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโปหรือเปล่าโปหรือเปล่าแค่ได้เฉยแล้วเนี่ยเก่งจังเว้ย เอาฮิวเลยเอาฮิวเลยครับ ผมมีฮิวอยู่กับตัวอยู่แล้ว ตอนนี้คิวเดิมน่าน่าจะอยู่บัฟแดงนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวนี้ละ
Victory draws near.
การที่เรา เล่นแทงนะครับเราต้อง วิ่งวิ่งตาม carry นะครับวิ่งเล่นกับ carry นะครับ กันพยายามกัน carry นะครับ แล้วเราก็ ไล่ฟาร์มมันไปนะครับ
I'm on my way.
ไล่ฟาร์มมันเห็นไหมเห็นไหมมันขึ้นมาแล้ว carry แล้ว แล้วก็วิ่งมาหา carry ครับ เราวิ่งเราพยายามวิ่งกัน carry ไม่ให้มันล้วง carry ได้นะครับ นี่ เห็นไหมตอนนี้มันก็อยู่ในป่าอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยคิวเลนเนี่ยอยู่ในป่าเนี่ยดันก็โดนเนี่ยเอ้าดันไม่โดนว่ะ <laughs> ดันไม่โดน เราพยายามไม่ให้มันเข้าใกล้ carry เรานะครับ
An ally has been defeated.
แต่ก็โดนแบบนี้ก็ ไม่ไหวนะครับ
You have been defeated.
เยอะขนาดนี้
There is a defeat
เยอะขนาดนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
everyone.
<laughs> จะแท้งถึกแค่ไหนก็ไม่ไหวนะครับ บอกเลยว่า ถ้าโดนพวกนี้เข้าไปนะครับเนี่ยไอ
Mi naho nataparan ivaparan.
ไอลาวิวอะไรเนี่ย ถ้าเจอมันก็เล่นยากเหมือนกันนะครับ
An ally has been defeated.
มึงอย่ารอดไปไหน อย่าอย่าอย่านะ
Enemy double kill!
โอ้โหบนแตกว่ะครับ
You have defeated an enemy!
ทักษะการเล่นฟาร์มผมนี่เอามาเล่นกับแท้งนี่
Your tower has been destroyed.
เข้ากันได้เลยเนี่ยทักษะมือเร็ว นะครับ <laughs> ทักษะมือเร็วนะครับมันขึ้นมาแล้วเพื่อน
On my way!
Light,
ถอยถอย
bring us to victory!
เฮ้ย
Attack!
ถอยถอย ถอย ถอย
Retreat!
ถอย ถอย โอเค เดี๋ยวผมต้องลงไปกัน carry ก่อนนะครับ carry ดูเหมือนจะ โดน
Victory draws near.
กูจะมาหา carry ทำไมเนี่ย <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวกันกันกัน กันให้มันให้ฟาร์มมาเล่นยากนะครับ
An enemy has been defeated.
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เออตายไหมโอ้โหไม่ตายวะ ให้ carry เรากลับบ้านครับเดี๋ยวเรากันป้อม
Light, bring us to victory!
รอ carry เขาจะไม่กลับ โอเคเขาไม่กลับนะครับ อ่ะ การเป็นแท้งของเราที่ต้องยืน คุมโซนนะครับ แน่ๆๆเห็นไหม เราต้องไม่ให้ carry โดนล้วงง่ายๆนะครับการที่เราเล่นแทง ถ้าเล่นแทงแล้วแล้วเราไปยืนแยกอยู่ไกลเนี่ยสมมติ carry เขาบวกอยู่เรามาซ่อนอยู่ตรงพุ่ม
I shall not back down.
หญ้านี่ครับเราก็ ไม่ได้นะครับ แล้วก็โดนไถกับ ตีอะไร มึงตีอะไรเพี้ยน ตีก็ไม่เข้านะครับ เพราะเราโหดนะครับผม <laughs> ลัดลัดช็อตอุ้ยลัดลงไม่ได้ skill ค่อยไป skill ไม่แรง ฟาร์มเราไม่ลงมาเออ ไม่ใช่
I'm on my way.
carry ไม่ลงมานะครับ โอเค เดี๋ยวผมพยายาม
I shall not back down.
กันกัน carry ให้ได้มากที่สุดนะครับให้เขา
An enemy has been defeated.
เกิด นะครับ อะไรได้ไง
An ally has been defeated.
ถ้าเจอแบบนี้แล้วก็ ยืนไม่เท่าไหร่นะครับถ้าเราเจอลาเวลนี่ เราเป็นแท้งเราก็ต้อง
An ally has been defeated.
I fight for the greater good.
โอ้ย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 เล่นยากเล่นยาก
Attack!
แต่เราไปเลยนะครับถ้าฟาร์มไม่เข้ามา โอเคเราตายไม่ เป็นไรนะครับว่าแต่
You have been defeated.
carry เรายืนได้นะครับ เนี่ย
An enemy has been defeated.
carry เรา ตาย <laughs> carry เราตาย ได้อยู่ได้อยู่
Enemy double kill.
เออ มึงไปยืนบวกงั้นมึงก็ไม่สู้หรอกเพื่อน
Enemy triple kill. An ally has been defeated.
อือหือ สกอร์ค่าหนึ่งตายสองนะครับ assist สาม หนึ่งของสามไปเลยทีเดียว โอ้โห
Mina
ผมบอกแล้วนะครับลิง
Ultimate.
Ihafanen.
เล่นยากมากเลยลิง
Your tower has been destroyed.
มึงออกไปดิเพื่อน อุ้ย ตายไปเลยตายไปเลยอย่าตั้งโล่นะ อย่าตั้งโล่นะ ถ้า <laughs> ตั้งโล่นี่ตายเลยนะเนี่ย
An ally has been defeated.
ชิ้นที่สองชิ้นต่อไปเราจะออกฟื้นฟูพลังชีวิตนี้ครับ
One they fear.
เอาเป็นกันเวทเลยครับ
I'm on my way.
เสื้อกันเวท
Is Dovahkiin,
โอเค
Dragonborn.
โดน
An enemy has been defeated.
ฆ่าไปหนึ่งสองวะไอ้ฆ่าสองวะตามตาม ทีม
Double kill.
ทีมหายไปไหน โอ้ทีม
Your tower has been destroyed.
ทีมหายไปไหนอะ
There is a defeat for everyone.
ฮัลโหล ทีมไม่ตามครับ
Enemy bloodbath.
<laughs> ทีมไม่ตามเราถ้าเขาตามเราเมื่อกี้นะบอกเลยว่า อื้อหือ เสียดาย เสียดาย
Your team has destroyed a tower.
ทีมไม่ตามเรานะครับ ถ้าทีมตามเราเมื่อกี้นี่ <laughs> เทนคือ ขอบคุณครับ นี่ ขอบคุณครับ
Kratos has been defeated.
<laughs>
Mi naho nathaparan ivapanin.
ผมบอกแล้วว่าการที่เราเล่นแท้งเราเราต้องคุมโซนนะครับ ถ้าเราไม่คุมโซนเนี่ยเมื่อกี้นี่ ทีมเราตายหมดเลยนะ มาลงมาละ
Retreat.
พยายามดูให้
Behind me!
โอ้โหโดนว่ะ
Enemy.
อันตีเข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้เราไม่ไหวเราต้องถอยก่อน
Your tower has been destroyed.
เออ สวย พยายามไม่ให้ไม่อย่าให้ทีมเราตายนะครับ
Defeated.
เราพยายามกันทีมให้ได้มากที่สุดนะครับถึงแครี่จะตายแล้ว โอเค
Behind me!
อย่าให้มันแตก เมดกับ
An enemy has been defeated.
ตัว สำคัญเป็นเด็ดขาดนะครับถ้าตัวสำคัญเราตายเนี่ย มันจะเล่นยากมาก
An enemy has been defeated.
เลย โอเค ได้ป้อมล่างนะครับ <laughs> ลิงโดนว่ะ
Your team has destroyed a tower.
โอเค ตีช่วยหน่อยดิเพื่อนไม่มี damage เลยฮัลโหล อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Light, bring us to victory!
มาวะมาวะ มาวะมาวะมาวะ มาวะ ดูมันดูนะมันจะเอาผมไหม ไอคิวเลตเนี่ยมันจะเอาผมไหมเอา ไม่มันไม่เอาผมว่ะ <laughs> เดี๋ยวชิ้นต่อไปนะครับเราจะออกเป็น
I shall not back down.
เอ่อ ออกเป็น ลดความโจมตีเร็วนะครับ โอเค ลดการโจมตีเร็วนะครับ ถอยถอย
Ultimate.
ซัดเข้ามากลางวงเลย
An enemy has been defeated.
เออ อะไรมึงยิงไหนเพื่อนยิงไม่เข้าเลยอะเนี่ย เอาดู โอเคฮิวให้เพื่อนนะครับ ตอนนี้ทีมเราก็ กลับมา โหดแล้วนะครับทีมเรา คิวเรนอยู่ในป่านะครับเมื่อกี้ ตามหาคิวเรนเพื่อน เออคิวเลนอะไรเพื่อน อย่านะอย่าอย่า ดีแลกแค่ผ่านนี้ครับดีแลกดีแลกดีแลก ดีแลกดีแลกเพื่อน อะไร อย่ามาหลบพี่ อย่ามาหลบพี่ไอ้หนู เฮ้ย
Enemy onslaught.
อะไรวะเนี่ย
Attack!
An ally has been defeated.
ตาย ตายเอ อ <laughs> อุ้ย
Enemy legendary.
For the greater good! The final!
อันตีไปเลย
Shut down.
ตัดเลือดไป
Shut down. Enemy double kill.
ทีมเราเหลือแค่แครี่ <laughs> เมื่อกี้ผมพลาดเองเนี่ยผมผมวิ่งเลยค่าผมลืมกันทีม วัดสุด <laughs> วัดสุดไอ้เหี้ย
Your tower has been destroyed.
กันกลางนะ อย่าให้กลางแตกก็พอนะครับ โอเคล่าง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 
Keep an eye on the tower.
นี่ถอยดิเพื่อน <laughs> มันมาเยอะนะไหวไหมนะ ทำไมแค รี่กูยืนแหลมงั้นวะ
For my realm.
Shut down.
เออ แครี่นายอย่าแหลมดิเพื่อน
I'm on it!
กินต่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยออกนะครับ โอเค
I'm on my way.
ชิ้นต่อไปนะครับเราจะออกเป็น เกาะสะท้อนนะครับ โอเค เพราะทีมนั้นมี มีแต่ตัว damage นะครับ
I shall not back down.
เดินคุม carry นะครับ <laughs> อะไรวะเนี่ย คิเรนยังอยู่ในป่านี่นะครับยังไม่ออกมา
An ally has been defeated.
ถอยถอยถอย
Retreat!
Ally has been defeated.
อือหือ เราช่วยไม่ได้นะครับมันมาเยอะ
An enemy has been defeated.
มันมาเยอะมันมาเยอะช่วยไม่ได้นะครับ แถม carry เราก็กลับบ้าน
An ally has been defeated.
อือหือ carry เราไหวไหมเนี่ยเพื่อน
An enemy has been defeated.
โอเคสวย
Your tower has been destroyed.
มาคุมโซนต่อนะครับคุมโซนต่อเลย อือหือ มันจะขัดเราไปไหนวะเนี่ย ไป อยู่ในป่านี่แหละครับพวกนี้ ตอนนี้มันมันมันน่าจะตีมังกรอยู่ไหม อะไรอะไรจะว่าจะว่าทำไม
I'm on my way.
<laughs> ด่วนไหมล่ะด่วนไหมด่วนไหมด่วนไหมฮัลโหล ปัดโธ โอเคเพื่อนเราตี โดนคุมโซนนะครับ อย่าอย่าให้มันมาแย่งเรานะครับเราพยายามคุมโซนเนาะ โอเค เราได้นะครับ ข้างบน ไปบนหน่อยดิเพื่อน แต่เราทิ้งทิ้งเพื่อนไม่ได้ดิเราไม่ใช่ตัว เคลียร์เลนนะครับ แหวนนี่ถ้าเราจะ เราเราต้องรอดู ฟาร์มมันก่อนนะครับถ้ามึงกิ้งมาอย่างนี้มันก็ตายดิเพื่อน ใจเย็นใจเย็น เปิดเลยนะครับตอนจังหวะบวกแบบนี้ต้องเปิดเลยนะครับ
An enemy has been defeated.
เปิด อืม ผม อื
You have been defeated.
ม สวยสวย
An enemy has been defeated.
ทีมเรามันยังไม่ตายสักตัวนะครับตายแค่ผมตายแล้วไวโอนะครับไม่มีใครกัน มันกิ้งเข้าไปในป่ามันหนีเพื่อน <laughs> โอเคนะครับอู้
An ally has been defeated.
สวยสวย เออปาด อืมสวย ตีดิเพื่อนป้อมเลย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 
Your team has destroyed a tower.
ไป
An enemy has been defeated.
ไปอีก จบ จบได้นะครับเนี่ย อืมใคร ใครกวนตุ๊กแกก็ลดเสียงไมค์ด้วยนะครับ
Your team has destroyed a tower.
<laughs> จบเลยจบได้นะ จบได้ จบได้ นะครับจบได้นะ
Your team has destroyed a tower.
เอ อ ทีมเราไม่รอช้านะรีบจบเลย <laughs> ทีมเราเนี่ย เออตีป้อมเลยนะครับเขาตีป้อมอย่างเดียว คนจริงตีป้อมครับผม
An ally has been defeated.
เออ คนจริงเราตีป้อมนะ ดูกันว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี นะครับผมว่า ผมว่าน่าจะ เป็น ไม่เมดก็แครี่นะครับได้ เอ็ม วี พี ผมคงไม่ได้หรอกผมผมช่วยไม่เท่าไหร่ <laughs> โอเค อันนี้เกมก็จบเร็วอยู่นะครับ เพราะมีแท้งที่ดีนะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับการ ผมได้ที่สองว่ะ ไม่รู้ว่าใครได้ที่ การเรา โอ้โหเนี่ยที่ไอสัตว์ แต่กูฟาร์มนะมึงมึงไม่ได้หรอกที่หนึ่งอ่ะ พูดเลย <laughs> เดี๋ยวกดไลค์ก่อนนะครับ โอเคไม่ใช่กดไลค์สิโอ้ยอะไรวะ ลองเอาไปใช้ดูนะครับการ การ คุมโซนนะครับการกัน carry การ บังไม่ให้เขาเข้าทีมเราได้ง่ายนะครับ ถ้า แท้งตัวเดียวนี่ก็ เล่นยากอยู่นิดนึงนะครับ ถ้าแท้งสองตัวนี้เราก็ ให้ตัวหนึ่งเข้าแล้วแล้วเราก็พยายามคุมโซน อย่าให้ ฟาร์มมันเข้ามา การที่เราเป็นแท้งเนี่ยครับ เราต้อง ดู ว่า ฟาร์มมันน่ะจะล้วง carry ไหม เราพยายาม มองหาตัวฟาร์มมันนะครับ อ่ะนี่คือข้อดีนะครับ อ่ะโอเคครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็เป็นประโยชน์มากเลยนะครับลองไปใช้ดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมถ้าใครชอบนะครับแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยครับผมใครที่ มีเพื่อนเป็นสายแท้งนะครับให้เขาไปฝึกทักษะเอาเลยครับ โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้ผมด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับผม